โดนัทสิบห้าชิ้น จัดใส่จาน จานละกี่ชิ้น จัดได้กี่จาน ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร โดนัทสิบห้าชิ้นนับสิคะ มีทั้งหมดสิบห้าชิ้นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โดนัทสิบห้าชิ้น จัดใส่จานนะคะ หนึ่งจาน ต่อไป จัดใส่จาน แล้วก็จัดใส่จานนะคะ หนึ่งจานมีกี่ชิ้นคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดนัทสิบห้าชิ้น จัดใส่จาน จานละ ห้าชิ้น จัดได้กี่จานคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม จัดได้สามจาน โดนัทสิบห้าชิ้น จัดใส่จาน จานละห้าชิ้น จัดได้สามจาน มีอยู่แล้วแบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้งนะคะ ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่านำจำนวนที่มีอยู่ ก็คือสิบห้า แบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้ง ทำวิธี หาร หารด้วยห้า ก็คือแบ่งครั้งละห้า ห้า ห้า ก็ต้องหารด้วยห้า เท่ากับ สาม เขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่า สิบห้า หาร ห้า เท่ากับ สาม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.